สวัสดีครับ คืนนี้เรามีเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังกัน เป็นเรื่องราวที่ ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในเงามืดมานาน เป็นเรื่องราวของสถานที่แห่งหนึ่ง ที่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวของที่นั่นเนี่ยไม่เคยจางหายไปเลย เรื่องเล่านี้จะพาเราดำดิ่งเข้าไปสู่ใจกลางของความกลัวจริงๆ เป็นสถานที่ที่ว่ากันว่า ทุกย่างก้าวทุกเสียงกระซิบเนี่ย อาจจะทำให้หัวใจของเราหยุดเต้นได้เลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ว่าทำไมสถานที่แห่งนี้เนี่ย มันถึงได้ทั้งโดดเดี่ยวและก็น่าขนลุกได้ขนาดนี้ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านที่ชื่อว่าบ้านไร่ใน เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เหมือนกับว่าถูกกลืนหายเข้าไปในหุบเขาที่ลึก แล้วก็ห่างไกลมากๆ เรียกว่าเป็นเหมือนโลกอีกใบเลยก็ได้ ที่ถูกตัดขาดจากความทันสมัยทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ลองนึกภาพตามกันดูนะ ที่นั่นเนี่ยไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ คือพอตกกลางคืนปั๊บ ก็จะมีแค่เสียงจากธรรมชาติ เสียงกบ เสียงเขียด เสียงลม แล้วก็เสียงลมหายใจของตัวเราเองนี่แหละ ที่มันดังสะท้อนอยู่ในความเงียบ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ บอกไม่ถูกเลยนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า หรือจริงๆแล้ว เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว สถานีอนามัยแห่งนี้เองเนี่ยก็มีประวัติที่น่าสนใจนะ คือครั้งหนึ่งมันเคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เริ่มตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลสนามมาก่อน พอสงครามจบก็เปลี่ยนมาเป็นคลินิกเล็กๆของหมู่บ้าน แต่แล้วทุกอย่างมันก็ต้องจบลงเมื่อ 10 ปีก่อน หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นที่ทำให้ที่นี่ถูกทิ้งร้างและก็ถูกปิดตายไปตลอดกาล ทีนี้ เราจะไปเจาะลึกกันถึงโศกนาฏกรรมที่เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานทั้งหมด นั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพยาบาลอรุณีในคืนสุดท้ายของเธอ พยาบาลอรุณีในคืนนั้นเนี่ย เธอเป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรอยู่แค่คนเดียว เธอเป็นที่รักของชาวบ้านมากๆ เป็นเหมือนกับความหวังหนึ่งเดียวของผู้คนที่นั่นเลยก็ว่าได้ ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ชะตากรรมที่เธอต้องเจอ มันน่าเศร้าขึ้นไปอีก เรื่องของเรื่องก็คือ คืนนั้นมีแม่คนหนึ่งพาลูกชายที่ป่วยหนักมาก มาขอความช่วยเหลือตอนกลางดึกเลย พยาบาลอรุณีก็เลยรีบพาเด็กเข้าไปในห้องฉีดยาเพื่อรักษา แต่หลังจากที่ทั้งสองคนเข้าไปแล้ว เวลาหลายชั่วโมงก็ผ่านไป ในความเงียบสนิทไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาจากห้องนั้นเลย คำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นกันแน่ เพราะพอเช้าวันรุ่งขึ้น ตอนที่เจ้าหน้าที่คนอื่นมาเข้าเวรแทนเนี่ย สิ่งที่พวกเขาได้เจอ มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองมาก คือเด็กชายคนนั้นหายตัวไป หายไปแบบไร้ร่องรอยเลย ส่วนพยาบาลอรุณีถูกพบเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่บนเตียง ที่น่ากลัวคือ ดวงตาของเธอเบิกโพลงเหมือนกับว่า เจออะไรที่มันน่ากลัวสุดขีดเข้ามา แต่บนร่างกายกลับไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยนะ มีแค่ท่าทางที่เหมือนกับว่ากำลังยกมือขึ้นปัดป้องอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น และเบาะแสเดียวที่ทิ้งไว้คือ ตุ๊กตาผ้าตัวเล็กๆ ที่วางอยู่บนเตียง หลังจากเหตุการณ์นั้น เรื่องราวก็เงียบไปเลยนานหลายปีเลย จนกระทั่งตำนานของสถานีอนามัยแห่งนี้เนี่ย ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วยผู้มาเยือนกลุ่มใหม่ ซึ่งการมาของพวกเขาครั้งนี้ ได้ทิ้งหลักฐานชิ้นสำคัญเอาไว้ด้วยก็คือ มีกลุ่มวัยรุ่น4คนเดินทางมาจากในเมืองเลย กะว่าจะมาถ่ายคลิปแนวล่าท้าผีที่นี่ แน่นอนว่าชาวบ้านก็เตือนแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่ฟัง และก็บุกเข้าไปในสถานีอนามัยร้างแห่งนั้นกลางดึก ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ พวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เสียใจอีกเลยทีเดียว และนี่คือสิ่งที่อยู่ในฟุตเทจที่กู้คืนมาได้ มันเป็นเหมือนหลักฐานชิ้นสุดท้ายของพวกเขาเลย ช่วง 6 นาทีแรกเนี่ย ทุกอย่างก็ดูปกติ เป็นการเดินสำรวจธรรมดา แต่พอเข้าสู่นาทีที่ 7 เท่านั้นแหละ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลย กล้องเริ่มสั่นอย่างรุนแรงมาก แบบผิดปกติเลยนะ เหมือนไม่ได้เกิดจากมือถือ แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะเย็นๆของผู้หญิง ดังมาจากห้องข้างๆ ทันใดนั้น ไฟทุกดวงก็ดับพรึบลงพร้อมกัน หลังจากนั้นกล้องบันทึกได้แค่เสียงในความมืดสนิท ก่อนที่ภาพจะตัดไปดื้อๆ เหมือนมีคนเอามือมาปิดหน้าเลนไว้ พอวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยหายตัวไป เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาค้นหาทันที แต่สิ่งที่พวกเขาเจอมันก็มีแต่ความว่างเปล่าที่มันน่าขนลุกมากๆ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาอยู่นานถึง 3 วันเต็มๆเลย แต่ผลก็คือไม่พบร่องรอยของวัยรุ่นทั้ง 4 คนเลยแม้แต่นิดเดียว มันเหมือนกับว่าพวกเขาหายวับไปกับอากาศเลย ของที่เจอในที่เกิดเหตุมีไม่กี่อย่าง อย่างแรกคือกล้องวิดีโอของพวกเขา มันถูกทิ้งไว้บนเตียงในห้องฉีดยา มันเป็นห้องเดียวกับที่พยาบาลอรุณีเสียชีวิตเป๊ะเลย แล้วรอบๆเตียงเนี่ย รอยเท้าเปล่าเล็กๆ ขนาดเท่าเท้าเด็ก เดินวนอยู่ และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ ตุ๊กตาผ้าตัวเดิมตัวเดียวกันในคืนนั้น ก็วางอยู่บนเตียงนั้นด้วยเหมือนกัน แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้น ความสยองของสถานีอนามัยแห่งนี้เนี่ย มันยังคงวนเวียนและส่งผลกระทบกับชาวบ้านในปัจจุบันยังไงบ้าง เรื่องมันไม่ได้จบไปพร้อมกับการหายตัวของวัยรุ่นกลุ่มนั้น เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้เลยเนี่ย ชาวบ้านแถวนั้นก็ยังคงเจอปรากฏการณ์แปลกๆอยู่เรื่อยๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนวันพระ จะเจอหนักเป็นพิเศษ สิ่งที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมาก็คือ มักจะได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วๆ ดังมาจากตึกร้าง บางทีก็เห็นแสงไฟสีขาวดวงหนึ่งกระพริบพริบอยู่ที่หน้าต่างห้องฉีดยา บางคนก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเตรียมอุปกรณ์ฉีดยา และที่น่ากลัวที่สุดเลยคือ มีคนได้ยินเสียงกระซิบเยือกเย็นของเด็กที่พูดว่า แม่
แม่มืดจังเลย
มืดจังเลย แล้วเรื่องเล่าทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำเตือนที่น่ากลัวมาก เขาว่ากันว่า หากคืนไหนได้กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยมา หรือได้ยินเสียงล้อเตียงเข็นไปมาเบาๆ ท่ามกลางความเงียบ หรือถ้าหากรู้สึกเหมือนมีใครบางคน ค่อยๆเข้ามาใกล้ จนกระทั่งได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า พี่จ๋ามาฉีดยาให้หนูหน่อย แนะนำสั้นๆเลย คืออย่าตอบ เพราะเสียงที่ได้ยินอาจไม่ใช่เสียงของเด็ก และสิ่งที่กำลังรอคอยเราอยู่นั้น อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากเจอเลยแม้แต่น้อย